สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์ทางช่อง Komchadluek tv นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับกุ๊บกิ๊บนะคะ แล้วก็เป็นประจำในวันที่เรามาพูดคุยเรื่องราวของ IT กันค่ะ กิ๊บจะมีพิธีกรอีกท่านหนึ่งมานั่งอยู่ข้างๆนะคะ วันนี้อยู่กับพี่ก้อยค่ะ คุณภาวนาเทียนสิริ ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดออนไลน์ โรงเรียนชัยโยคอมพิวเตอร์และการออกแบบบริษัทชัยโยโฮสติ้งจำกัดค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ แล้วก็เป็นประจำวันนี้นะคะ เราไม่ได้มากัน2คนนะคะ แต่ว่ามีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งมาร่วมในรายการด้วยค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณก่อพงศักดิ์ตันติสิริรักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรื่องราวที่ลุงแจ่มออนแอร์วันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันค่ะ เป็นเรื่องของ Digital Signage นะคะ กับธุรกิจค้าปลีกค่ะ ก่อนที่จะไปดูว่าแนวโน้มอนาคตของ Digital Signage เรื่องของ IT เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มารู้จักกันก่อนว่า Digital Signage นี่คืออะไร คุณกอบพงศักดิ์คะอันนี้มันคืออะไรคะ Digital Signage เนี่ย
จริงๆมันเป็นสื่ออย่างหนึ่งที่ช่วยให้ ผู้บริโภคสามารถเข้าใจ หรือ บริโภคสินค้าได้มากขึ้น โดยการใช้
ทำให้มองเห็นหรืออะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ฮะอาจจะช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเข้าใจในตัวโฆษณาโดยไม่ต้องใช้กระดาษแต่เป็นดิจิทัลเป็นจอทีวี
อืม
โดยช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเห็นว่าเนี่ย สินค้าชนิดเนี้ย มันสามารถ run ได้มันเห็นสามารถมีการ response กับผู้บริโภคได้อย่างเช่นผู้บริโภคเดินเข้าไปในจอจอหนึ่ง
ค่ะ
เห็นว่ามันมีสื่อโฆษณา มันมีการ กดเข้าไปดูสิ่งต่างๆได้ สามารถหาข้อมูลหรือว่า ข้อมูลสินค้าหรือว่าเป็นข้อมูลที่ผู้บริโภคต้องการ ได้จากจอจอหนึ่ง จะมองว่าเป็นสื่อโฆษณาก็ได้ครับ
คือจอนี้มันไม่ใช่มีตอนนี้ถ้ากิฟนึกภาพออกพูดถึงจอแบบซื้อของแบบนี้ค่ะกิฟจะได้ถึงเหมือนไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วมีจอ pop-up โฆษณามาแต่อันนี้มันมากกว่านั้นใช่ไหมคะ
มากกว่านั้นครับมากกว่านั้น
ที่กุ๊บกิ๊บหมายถึงน่าจะเป็นจอเล็กๆที่ติดตามเชลฟ์ตามชั้นวางแบบนั้นใช่ไหมคะ
จอเล็กๆใช่แล้วพอเราเดินผ่านปุ๊บบางทีก็จะมีเหมือนเสียงออกมาแล้วก็มีภาพออกมาอันนี้คือสิ่งที่ค่อนข้างจะยังคุ้นตากันอยู่ว่ามีแต่กับ
อ่าฮะ
digital signage ค่ะเอาบอกตรงๆเลยคลิปยัง
ไม่เข้าใจใช่ไหม
ไม่เข้าใจ
ยังไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์
ยังนึกภาพไม่ออกแล้วก็ยังเหมือนยังไม่เคยเห็นด้วย
คนทั่วไปถ้าเป็นทั่วไปนะอาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่รู้จักนะคะ อย่างที่บอกวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้ที่สามารถให้คำปรึกษาและคำแนะนำได้นะคะ
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าคำศัพท์หรือว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่อาจจะมีคำทับศัพท์มาก เพราะเป็นเรื่อง
อืม
มีมานานแล้วค่ะในเมืองไทย แต่ณปัจจุบันเนี่ยกำลังจะมาเติบโต
คือก่อนหน้านี้มีมานานแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้รับความนิยมจนเป็นที่แพร่หลายที่รู้จัก
ใช่
และตอนนี้ก็อยากมาเหมือนจุดประกายให้กับคนที่ประกอบธุรกิจอะค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
มาสนใจในสื่อนี้ด้วย
ใช่แรกๆเมื่อเช้าฝนตกรถติดถูกไหมคะที่เราเจอบ่อยๆตามป้ายบนทางด่วนหรืออะไรพวกนี้ค่ะแบบนั้นเขาเรียกว่า
ใช่
digital signage หรือเปล่าคะ
จริงๆ ป้ายบนทางด่วนนี่มันเหมือนคือเหมือนสื่อโฆษณาอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า digital signage เนี่ยเป็นสื่อโฆษณาที่ สามารถแยกคอนเทนต์ได้
ยังไงลองอธิบายคำว่าแยกคอนเทนต์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
แยก อย่างเช่นบนป้ายโฆษณาป้ายหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เรามองว่าปกติถ้าเป็นป้ายกระดาษ
ค่ะ
หรือป้ายโฆษณาปกติ
ค่ะ
จะแยกเป็นส่วนต่างๆ ซึ่งอ่ะเป็นแค่โฆษณาโฆษณาเดียวแต่ว่าแยกคอนเทนต์นี้นี่คือสามารถแยกจุดต่างๆ
ค่ะ
แล้ว run ให้มันวิ่งได้
พร้อมๆกัน
พร้อมๆกัน
อืม
สามารถทำให้มันเกิด เขาเรียกว่า value ในการ
ขยายพื้นที่หรือว่าแบ่งพื้นที่จัด
คุณค่า
แบ่ง
แบ่งได้
ใช่ฮะแบ่งพื้นที่โฆษณาได้
อืม ค่ะ
ทำให้เกิด ความเข้าใจในสื่อโฆษณานั้นมากขึ้น
อืม
ก็จัดอยู่ในประเภทธุรกิจถ้าพูดในมุมของคนโฆษณาคือเป็น out of home media
จะพูดว่าเป็นอย่างนั้นก็ได้ฮะ
เป็น out of home media ที่แล้วปกติ
ใช่ฮะ
digital signage ตอนนี้มันจะไปตั้งอยู่แถวไหนยังไงอะคะ
ทุกวันนี้ถ้าเรามองเนี่ยน่าจะเป็น retail ซะเยอะไม่ว่าเป็นร้านอาหารหรือว่า
พวกร้านค้าปลีกแบบนั้น
ร้านค้าปลีกแฟชั่น พวกเนี้ยจะใช้เยอะครับจะใช้เยอะเลยแต่ทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่จำกัดอยู่แค่วงตรงนั้นแหละ
อืม ค่ะ
มันไปถึงeducation
กำลังจะ
การ
การศึกษ
ถาม
ศึกษา
า
ค่ะ
มีส่วน หรือว่าในส่วนของโรงแรมที่เขาใช้กัน
ค่ะ
หรือไม่ว่าจะเป็นห้างร้านตามเดอะมอลล์ตามมอลล์ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
จะใช้กันเยอะ เพราะว่าสามารถ โชว์ได้ว่า directory หรือว่า floor plan ของเขาเนี่ยมีอะไร ร้านนี้อยู่ส่วนไหน ร้านนี้อยู่ส่วนไหน ในแต่ละร้านเนี่ยมี information อะไรบ้าง
ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเหมือนมีหน้าจออันนึง สมมติถ้าเมื่อสักครู่ที่ทางคุณก่อพงศักดิ์บอกไป เหมือนดู floor plan ดูชั้นว่าตามชั้นนั้นมีลักษณะร้านไหนอยู่ตรงไหน แล้วถ้าคลิกเข้าไปกดปุ๊บ มันก็จะพาไปที่ต่อไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับทุกวันนี้ตามห้างต่างๆเนี่ย ใช้สิ่งนี้เป็นตัวสื่อเป็นสื่อตัวหนึ่งเนี่ย ที่ให้ลูกค้าเข้าถึง information หรือข้อมูลของร้านค้าได้ หาร้านค้าได้ง่ายมากขึ้น อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เอามาใช้งาน
อืม ค่ะ
แต่
พูดถ้าพูดแบบนี้คือมองง่ายๆเวลาเดินเข้าไปที่ห้างเราจะไปเจอพวกเขามีเหมือนเป็นจอค่ะให้เราไปจิ้มสัมผัสว่าอยากจะไปร้านนี้อยู่ตรงไหนหาง่ายๆคืออันนั้นเลยหรือเปล่าคะที่เรียกว่า
ครับ
digital signage
อันนั้นเลยครับอันนั้นแค่เป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ค่ะ
ใช่ครับซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมกัน
เริ่มจะเห็นภาพมากขึ้นนิดหนึ่งแล้วนะ
เริ่มเห็นภาพชัดละออนึกออกแล้วเวลาไปตามห้างสรรพสินค้าต่างๆค่ะ มันจะนอกจากบางทีเรางงไม่รู้ว่าร้านค้ามันอยู่ตรงไหนแล้ว
ค่ะ
จะเดินไปถามตรงประชาสัมพันธ์แล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าป้ายนี้แหละที่เป็นเหมือนแปลนของชั้นแบบแปลนของชั้น ว่าชั้นนี้มีอะไรอยู่ตรงไหน แต่ว่าถ้าแต่ก่อนในอดีตการนั้นมาแล้วเนี่ย มันจะอาจจะไม่ได้เกิดการตอบสนองเป็น two way communication การสื่อสารแบบ
ค่ะ
2 ทาง คือเรากดไปแล้วมันไปต่อต่อเรื่อยๆ แต่ว่าแค่ดูอ๋ออยู่ได้แค่นี้แต่ digital signage ก็คือว่าพอกดแล้วมันไม่ได้บอกแค่ว่าร้านนี้อยู่ตรงไหน แต่มันให้ข้อมูลคือมันมากไปกว่านั้นแล้ว
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ ทางคุณก่อพงศักดิ์น่าจะกำลังจะขยายความในเรื่องตรงนี้นะคะและอย่างที่บอกว่านอกจากเรื่องตรงนี้ค่ะที่ไปตามห้างเนี่ยกำลังเห็นแบบหนึ่งค่ะตามรถไฟฟ้าที่เป็นจอตามสถานีต่างๆแบบนั้นรวมถึงด้วยไหมคะ
ครับ รวมถึงด้วยครับ
ที่เป็นจอเป็นแท่นๆแล้วก็มีป้ายโฆษณาภาพโฆษณาถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็จะใช้วิธีการปริ้นเป็น
รวมถึง ใช่เป็นกระดาษใช้ paper
เป็น
กระดาษเป็น
base ทั้งหมด
print ad ไป
ใช่ครับ
ใช่แบบนั้นอันนี้คือรูปแบบใหม่ที่บอกกำลังเข้ามาแล้วพี่เห็นได้ชัดเลยวันก่อนเนี่ยค่ะก็คือจะมีการเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนหลายสถานีมากที่เป็นแบบนี้
ใช่ครับใช่
ค่ะ ตัวนี้ที่บอกว่าปกติอะค่ะมันจะต้องแสดงผลบนจอภาพจอและดิจิตอลแบบนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
จริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ทีวี
ทีวีธรรมดา
เป็นตัวออกสื่อธรรมดาเลย
ค่ะ
แล้วใช้ตัวเครื่องเครื่องหนึ่งซึ่งเราจะมองมันว่าเป็น black box ก็ได้
ค่ะ
เป็นตัวสื่อที่จะทำให้เกิดโฆษณาในจุดต่างๆของบนทีวี
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่ทีวีอย่างเดียวละ
ค่ะ
ทีวีตัวนั้นเนี่ยเขาแปลงมาเป็นคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่ง
อืม
ตัวย่อยๆซึ่งสามารถ respond ได้
ค่ะ
มันเหมือนเป็น PC ตัวหนึ่งเลย
คำว่า response ได้คือเข้าไปจิ้มเข้าไปสัมผัสเข้าไป
ไปจิ้มไปกดไปสัมผัสได้เป็น touch screen เราสามารถดูข้อมูลต่างๆได้เราสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้น
ค่ะ
เหมือนกันรวมเทคโนโลยีของการทัชสกรีนเข้ามารวมกับเรื่องของจอและเรื่องของคอมพิวเตอร์
ครับ อาใช่ ใช่ครับ
เรื่องของสื่อด้าน marketing
ถูกต้องครับ
ทุกอย่างเรียงร้อยออกมาก็เลยกลายเป็น
ถูกต้อง
digital signage
ถูกต้องครับ
แบบนั้นอ๋อค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
นักการตลาดต้องสนใจแน่นอนเลยเนาะวันนี้
ต้องสนใจแหละตอนนี้ marketing ของเรียกว่านักการตลาดของบริษัทต่างๆ พอดีบางที ตอนนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงคนซื้อสื่อ คือบางทีถ้าตัวเจ้าของสินค้าเอง
ค่ะ
ก็ต้องนั่งเกิดคำถามแล้วค่ะว่า เอ๊ะ ต่อไปฉันจะเอาเงินไปจ่ายกับสื่อไหนบ้าง เพราะต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้คนดูโฆษณาก็เริ่มน้อยลง
ค่ะ
มันต้องมีการหาสื่อนอกบ้านที่คนใช้เวลานอกบ้านมากขึ้น
ต้องบอกว่าโฆษณามันเปลี่ยนรูปแบบดีกว่า
อืม
มันไม่ได้น้อยลงลักษณะโฆษณาบนหนังสือพิมพ์บน magazine บนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนแปลงให้มันมีการเขาเรียกว่า interactive ดังนั้นพวก
ค่ะ
digital signage ค่ะที่เราพูดคุยกันวันนี้มันเลยจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีพวกนี้แหละใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ พอจะแนะนำได้ไหมคะว่าธุรกิจแบบไหนถึงจะเหมาะ
จริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจที่เป็น base พื้นฐานเลยจริงๆควรจะเป็นร้านค้า
ค่ะ ร้านค้าทั่วไปเลย
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
หรือร้านที่เป็นพวกแฟชั่นขายสินค้าพวกแฟชั่นต่างๆ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็น base พื้นฐานเลย
เอาร้านค้าก่อนร้านค้าเนี่ยร้านค้าทั่วไปใช่ไหมคะก็คือจะนำเสนอสินค้าหรือบริการก็คือมีการโต้ตอบมีเสียงมีแบบเหมือนที่น้องกุ๊กกิ๊บพูดนั่นก็คือส่วนหนึ่งทีนี้ลักษณะร้านค้าพวกนี้ทำไมเขาต้องใช้อะคะ
จริงๆร้านค้าพวกนี้ที่เขาใช้เนี่ยเขาสามารถโปรโมตตัวสินค้าเขาได้มากขึ้นเขาทำให้คนเข้าใจว่าเออสินค้าตัวเนี้ยมันมีโปรโมชันอะไรบ้าง
ค่ะ อืมก็คือใช้แสดงโปรโมชั่นแบบนั้น
มันดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นใช่ครับใช่
ตัวอย่างคือยังไงดีคะ สมมติว่ากิ๊บเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าอยู่ร้านหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ตั้งอยู่ย่านสุขุมวิทแล้วถ้ามีตัวนี้เจ้าตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
digital signage มันเอามาตั้งไว้ในร้าน
ครับ
แล้วใช้งานอะไรยังไงคะ
จริงๆมาตั้งในร้านเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากการที่ เจ้าของร้านต้องการจะสื่ออะไรกับลูกค้า
ค่ะ
อ
ก่อน ต้อืงการจะสื่อว่า
ม
วันนี้มีโปรโมชันอะไรบ้างมีสินค้าอะไรใหม่ ต้องการจะสื่ออะไรให้ลูกค้าได้รู้ว่าเออทุกวันนี้เนี่ยร้านเรามีอะไรนะ สิ่งนั้นเนี่ยเรามาแปลงจากแค่เป็นแค่กระดาษใบหนึ่งเนี่ยมาแปลงเป็น Digital Signage หรือเป็นสื่อโฆษณาทางดิจิทัลทำให้ลูกค้าได้เห็นว่าอ๋อมันมีอะไรที่มันวิ่งได้นะมันไม่ใช่แค่กระดาษใบหนึ่งมาแปะไว้ มันวิ่งได้มันดึงดูดให้เรารู้สึกว่า มันน่าสนใจ อันนี้คือสิ่งหนึ่งเลย
ถ้า ถ้าพูดอีกแบบก็คือว่าแทนที่จะต้องมีเด็กที่เป็นพริตตี้มาหรือเป็นนางแบบมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถเอาคอนเทนต์พวกนั้นนะคะมาใส่ในระบบตัวนี้หรือว่าใน
อา ครับ
digital signage แบบนี้แล้วก็นำเสนอโดยที่ไม่ต้องไปจ้างใครมานั่งหรือดูแลตรงนี้แบบนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเลยซึ่งจริงๆมันช่วยลดแรง
ค่ะ
ช่วยลดเงินประหยัดเงินไปเพราะว่าแทนที่เราจะจ้างคน
ค่ะ
ค่ะ
ดึงดูดเรามีสื่อ ซึ่งเราสามารถทำเองได้ ทำเสร็จปุ๊บ
อืม
run ปุ๊บมันก็อยู่กับเราไปตลอดเราจะเปลี่ยนอะไรปุ๊บเราก็ทำใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วทุกวันนี้ Digital Signage มันไม่ยากทุกคนเข้าถึงได้
ค่ะ
ถึงคนที่เรียนไอทีมาไม่สูง
ค่ะ
แต่สามารถเข้าถึงมันได้
มันก็คือเหมือนเราดูทีวีดูธรรมดูเรื่องราวต่างๆบนจอทีวีธรรมดาก็คือคนไทยอย่างที่บอกว่าอ่านหนังสือน้อยลงถูกไหมคะแต่พี่เชื่อว่าทุกวันนี้อย่างเราใช้โทรศัพท์เนี่ยเราใช้มากขึ้น
ใช่ครับใช่
นะคะวันๆอยู่พวกสื่อที่เป็นดิจิตอลมากขึ้นต่อไปก็จะมีทีวีดิจิตอลมากขึ้นถูกไหมคะนี่เหมือนกันตัวนี้ก็เลยเขาเรียกว่ามันก็เลยกำลังจะกลับมาลักษณะเรียกว่าเชื่อว่าเดี๋ยวอีกสักพักมันต้องบูมแน่ๆเลยนะคะเลยต้องรีบเอามาให้คนฟังเนี่ยฟังก่อนเลยในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ในส่วนตรงนี้ต้องบอกเมื่อกี้เป็นธุรกิจพวกค้าปลีกแล้ว
ครับ
ทีนี้ร้านอาหารค่ะอยากให้แนะนำร้านอาหารนิดนึงถ้าร้านอาหารทำไมจำเป็นเขาต้องทำส่วนมากร้านอาหารน่าจะทำพวกเว็บไซต์
ครับ
บล็อก Facebook พวกนี้ทำไมเขาต้องมาทำ
คือตอนนี้ร้านอาหารบางร้านชอบทำเป็นแบบเมนูบน iPad
แบบนั้นค่ะ
อันนั้น
มันต่างกันยังไง
จริงๆถ้าให้ผมพูดถึงร้านอาหารเนี่ยผมอาจจะพูดได้กว้างเลยเพราะว่าทางบริษัท
ค่ะ
AIT Center เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็พยายามเน้นตรงนี้เหมือนกันเพราะว่า มองแล้วว่าร้านอาหารเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยแทนที่จะเป็นแค่เมนูธรรมดา
ค่ะ
มันต้องเป็นเมนูที่วิ่งได้หรือมี production อะไรที่ทำให้เมนูเนี่ยมันดึงดูดมากขึ้น
ค่ะ
อย่างเช่นอาจจะเป็นแค่รูปภาพเฉยๆไม่ เราทำให้มันแบบว่า run ได้ ให้เห็นว่ามีกรรมวิธีการผลิตยังไง cooking ยังไงทำให้ลูกค้ามองและเข้าใจมันมากขึ้นโดยเฉพาะร้านอาหารที่เป็นระดับ สูงๆมองว่า high-end นิดนึง
High-end นิดนึง
ลูกค้าส่วนมากอาจจะไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวเป็นต่างชาติด้วย
ค่ะ
ซึ่งต่างชาติเนี่ยเวลาเขามองเนี่ยเขาไม่เข้าใจหรอกว่าอาหารไทยมันผลิตยังไง หรือมันทำการทำอาหารมันยังไง อยากรู้ว่า ingredient มันมีอะไรบ้าง
ค่ะส่วนประกอบต่างๆทำยังไง
ฉะนั้นสื่อตรงเนี้ย ใช่ครับสื่อตรงเนี้ยมันช่วยได้ โดยที่ digital signage เนี่ยมันเป็นสื่อตัวหนึ่งซึ่งถ่ายทอดถึงผู้บริโภคได้
ก็เรียกว่า ปฏิวัติวงการแน่นอนถ้ามีลักษณะการทำแบบนี้หรือการนำไปใช้ตาม ร้านอาหารต่างๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
มีร้านอาหารที่ไหนทำบ้างหรือยังคะตอนนี้
ในโรงแรมครับ
ในโรงแรม
ในโรงแรมในโรงแรม
พอจะแบบว่าโรงแรมกรุงเทพโรงแรมต่างจังหวัดหรือโรงแรมต่างประเทศนะคะ
ย่านสุขุมวิทยังไงฮะ
โรงแรมในกรุงเทพเลยครับ
อืม
โรงแรมใหญ่ๆบางโรงแรมเริ่มทำแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มีเมนูที่เป็น digital signage มีแล้ว มีให้เห็นกรรมวิธีการผลิตแล้วมีครับ
ก็คือดูอาจจะเขาจะใช้ผ่านเอามาลงผ่านไอสมาร์ทโฟนต่างๆ
ใช่ครับ
แท็บเล็ตต่างๆก็สามารถดูได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เป็นรูปแบบนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะเรามาพูดคุยถึงเทคโนโลยีในการนำเสนอสื่อต่างๆสู่เรียกว่าผู้บริโภคได้อย่างชัดเจนแล้วก็หลากหลายมากยิ่งขึ้นช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ